สวัสดีค่ะพบกันอีกเช่นเคยค่ะวันนี้ มีรถเก๋งสวยๆมาแนะนำอีกแล้ว เป็นรถยอดนิยมมากๆกับรถ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า เกียร์ออโต้รุ่นนี้ตอนออกใหม่ราคา แปดร้อยหกสิบเก้า พัน บาท โปรโมชั่นวันนี้ขายเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ประหยัดจากรถใหม่ถึง สี่แสนห้าหมื่นสี่พัน บาท คุ้มเกินประหยัดเกินเดี๋ยวมาดูกันว่าคันที่หนึ่งนี้ มีออปชั่นอะไรมาบ้างตามมาดูกันเลยอุปกรณ์มาตรฐานมีดังนี้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดหก ลิตร หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบหก นิวตันเมตร รองรับน้ำมันสูงสุด อี แปดสิบห้า เกียร์อัตโนมัติ Super ซี วี ที ไอ ปรับเปลี่ยนอัตราทด เจ็ด จังหวะช่วงล่างด้านหน้า MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงช่วงล่างด้านหลัง Multi-Link Double Wishbone ระบบเบรกดิสเบรกสี่ล้อไฟหน้า Projectorless แบบฮาโลเจน ไฟ Daytime Running Light แบบเลดระบบไฟหน้า Follow Me Home ไฟเบรกท้ายแบบเลดกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยว ในตัวกระจกมองข้างปรับด้วยไฟฟ้า พวงมาลัยยูรีเทน วัสดุตกแต่งภายในห้องโดยสารสีดำหัวเกียร์ พี วี ซี เครื่องเสียงวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ซี ดี ช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี ระบบเชื่อมต่อไร้สายบลูทูธ หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่มิด พวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทาง ขึ้น ลง เข้า ออกไฟอ่านแผนอที่ด้านหน้าช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี ด้านหน้ากระจกหน้าต่างไฟฟ้าขึ้น ลงอัตโนมัติ สี่ บานพร้อมระบบป้องกัน การหนี บริษัทกุญแจรีโมท ระบบเบรกป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบเสริมแรงเบรก บี เอ ระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ระบบป้องกันการลื่นไถล ที อาร์ ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอ ซี ระบบไฟฉุกเฉิน เมื่อเบรกกระทันหัน อี เอส เอส ถุงลมนิรภัย เจ็ด ตำแหน่งคู่หน้า สอง ตำแหน่งด้านข้าง สอง ตำแหน่งม่านนิรภัย สอง ตำแหน่งหัวเข่าคนขับ หนึ่ง ตำแหน่งระบบกุญแจ Immobilizer ล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้ว พร้อมยาง สองศูนย์ห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบหก ล้ออะไหล่แบบ Full Size ช่วงล่างด้านหลัง Multi-Link Double Wishbone พร้อมเหล็กกันโคลงที่ปัดน้ำฝนแบบปรับตั้งหน่วงเวลาได้มือเปิดประตูภายนอกแบบโครเมียมเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสีเบจสลับสีน้ำตาลพวงมาลัยหุ้มด้วยหนังหัวเกียร์หุ้มด้วยหนักงอระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังลำโพง หก ตำแหน่งงอช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี ในกล่องเก็บของคอนโซลกลางระบบกุญแจ Smart Keyless Entry ปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ Push Start Button ถ้าถูกใจคันที่หนึ่งก็สอบถามเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูคันที่สองต่อกันต่อค่ะ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า เป็นสีเดียวกันกับคันแรกแตกต่างกันแค่เลขไมล์นะคะรุ่นนี้ตอนออกใหม่ราคา แปดร้อยหกสิบเก้า พัน บาท โปรโมชั่นวันนี้ขายเพียง สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาท ประหยัดจากรถใหม่ถึง สี่แสนสามหมื่นสี่พัน บาท คุ้มเกินประหยัดเกินเดี๋ยวมาดูกันว่าคันที่สองกันบ้างอุปกรณ์มาตรฐานมีดังนี้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดหก ลิตร หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบหก นิวตันเมตร รองรับน้ำมันสูงสุด อี แปดสิบห้า เกียร์อัตโนมัติ Super ซี วี ที ไอ ปรับเปลี่ยนอัตราทด เจ็ด จังหวะช่วงล่างด้านหน้า MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงช่วงล่างด้านหลัง Multi-Link Double Wishbone ระบบเบรก ดิสเบรกสี่ล้อไฟหน้า Projectorless แบบฮาโลเจนไฟ Daytime Running Light แบบเลดระบบไฟหน้า Follow Me Home ไฟเบรกท้ายแบบเลดกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวในตัวกระจกมองข้างปรับด้วยไฟฟ้าพวงมาลัยยูรีเทนวัสดุแต่งภายในห้องโดยสารสีดำหัวเกียร์ พี วี ซี เครื่องเสียงวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ซี ดี ช่องงอเชื่อมต่อ ยู เอส บี ระบบเชื่อมต่อไร้สายบลูทูธ หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่มิดพวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทาง ขึ้น ลง เข้า ออกไฟอ่านแผนที่ด้านหน้าช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี ด้านหน้ากระจกหน้าต่างไฟฟ้าขึ้น ลงอัตโนมัติสี่บาน พร้อมระบบป้องกันการหนีบริษัทกุญแจรีโมท ระบบเบรกป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบเสริมแรงเบรก บี เอ ระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ระบบป้องกันการลื่นไถล ที อาร์ ซี ระบบช่วยออกตัวบอณทางลาดชัน เอช เอ ซี ระบบไฟฉุกเฉิน เมื่อเบรกกระทันหัน อี เอส เอส ถุงลมนิรภัย เจ็ด ตำแหน่งคู่หน้า สอง ตำแหน่งด้านข้าง สอง ตำแหน่ง ม่านนิรภัย สอง ตำแหน่งหัวเข่าคนขับ หนึ่ง ตำแหน่งระบบกุญแจ immobilizer ล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้ว พร้อมยาง สองศูนย์ห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบหก ล้ออะไหล่แบบ full size ช่วงล่างด้านหลัง multi-link double wishbone พร้อมเหล็กกันโคลงที่ปัดน้อ มัมฝนแบบปรับตั้งหน่วงเวลาได้มือเปิดประตูภายนอกแบบโครเมียมเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสีเบจสลับสีน้ำตาลพวงมาลัยหุ้มด้วยหนังหัวเกียร์หุ้มด้วยหนังระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังลำโพง หก ตำแหน่งช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี ในกล่องเก็บของคอนโซลกลางระบบกุญแจ Smart Keyless Entry ปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ Push Start Button หลังจากที่ดูสองคันกันแล้วเดี๋ยวว่าเรามาดูคันที่สามกันต่อนะคะคันที่สามนี้จะเป็นรุ่นพิเศษนะคะจะเป็นรุ่นเจริโมนะคะออปชั่นมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะโตโยต้า Corolla Altis หนึ่งจุดหก เจริโมปี สองพันสิบเก้า รุ่นนี้ตอนออกใหม่ค่าตัวของเขาอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทขายราคาพิเศษสุดๆ เอาไปเลยเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น มีแค่คันเดียวบอกเลยว่าคุ้มเกินคุ้มมาประหยัดจากตอนออกใหม่ถึง สี่แสนห้าหมื่น บาทกันเลย ไปดูออปชั่นกันเลยสวยและคุ้มมากบอกเลยเน้นย้ำมีแค่คันเดียวราคาโปรโมชั่นอุปกรณ์มาตรฐานเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดหก ลิตร หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบหก นิวตันเมตร รองรับน้ำมันสูงสุด อี แปดสิบห้า เกียร์อัตโนมัติ Super ซี วี ที ไอ ปรับเปลี่ยนอัตราทด เจ็ด จังหวะล้ออัลลอยขนาด สิบห้า นิ้ว พร้อมยาง หนึ่งเก้าห้า หกสิบห้า อาร์ สิบห้า ช่วงล่างด้านหน้า แม็กเฟอร์ ซันสตราพร้อมเหล็กกันโคลงช่วงล่างด้านหลัง multi-link double wishbone ระบบเบรกดิสเบรกสี่ล้อไฟหน้า Projectorless แบบฮาโลเจนไฟ Daytime Running Light แบบเลดระบบไฟหน้า Follow Me Home ไฟเบรกท้ายแบบเลดกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวในตัวกระจกมองข้างปรับด้วยไฟฟ้ากระจังหน้าสีดำมือเปิดประตูภายนอกสีเดียวกับตัวรถเบาะนั่งหุ้มด้วยผ้าสีเบจสลับสีน้ำตาลพวงมาลัยยูรีเทนวัสดุตกแต่งภายในห้องโดยสารสีดำหัวเกียร์ พี วี ซี วัสดุตกแต่งแผงประตูสีดำเบาะนั่งคนขับปรับด้วยมือเบาะนั่งผู้โดยสารตอนหน้าปรับด้วยมือช่องเก็บเอกสารด้านหลังเบาะนั่งผู้โดยสารตอนหน้าระบบปรับอากาศแบบธรรมดาสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยเครื่องเสียงวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ซี ดี ช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี ระบบเชื่อมต่อไร้สายบลูทูธลำโพงสี่ตำแหน่งหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่มิดพวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทางขึ้นลงเข้าออกไฟอ่านแผนที่ด้านหน้าช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี ด้านหน้ากระจกหน้าต่างไฟฟ้าขึ้น ลงอัตโนมัติสี่บานพร้อมระบบป้องกันการหนีบริษัทกุญแจรีโมทระบบเบรกป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบเสริมแรงเบรก บี เอ ระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ระบบป้องกัน การลื่นไถล ที อาร์ ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอ เอ ซี ระบบไฟฉุกเฉินเมื่อเบรกกระทันหัน อี เอส เอส ถุงลมนิรภัย เจ็ด ตำแหน่งคู่หน้า สอง ตำแหน่งด้านข้าง สอง ตำแหน่งม่านนิรภัย สอง ตำแหน่งหัวเข่าคนขับ หนึ่ง ตำแหน่งระบบกุญแจ Immobilizer มาถึงคันที่ สี่ กันบ้างบอกเลยออปชั่นจัดเต็มกันคันนี้ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาตอนออกใหม่ เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาทพิเศษวันนี้ขายเพียง ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทประหยัดไปแล้วถึง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทบอกได้คำเดียวคุ้มกับสภาพนี้ใหม่มากรถสวยพร้อมใช้ทันที ไปดูออปชั่นของรถคันนี้กันว่าให้อะไรมาบ้างจะคุ้มแค่ไหนไปกันเลย เอ็กซ์ ซี อาร์ ภายนอกเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตร หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นิวตันเมตร รองรับน้ำมันสูงสุด อี แปดสิบห้า เกียร์อัตโนมัติ Super ซี วี ที ไอ ปรับเปลี่ยนอัตราทด เจ็ด จังหวะล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว พร้อมยาง สองสองห้า สี่สิบห้า อาร์ สิบเจ็ด ล้ออะไหล่แบบ Full Size ช่วงล่างด้านหน้า MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงช่วงล่างด้านหลัง Multi-link Double Wishbone พร้อมเหล็กกันโคลงระบบเบรกดิสเบรกสี่ล้อไฟหน้า Projectorless แบบเลดระบบปรับระดับไฟหน้าสูง ตามระบบเปิดปิด ดาไฟหน้าแบบอัตโนมัติไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี ระบบไฟหน้า Follow Me Home กระจังหน้าสีดำเงา Piano Black กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยว ในตัวกระจกมองข้างปรับ และพับด้วยไฟฟ้ากระจกมองข้างพับเก็บอัตโนมัติ เมื่อล็อกรถกระจกมองข้างปรับระดับอัตโนมัติ เมื่อเข้าเกียร์ถอยหลังกระจกบังลมหน้าแบบกันเสียงรบกวน Acoustic Glass ที่ปัดน้ำฝนแบบปรับตั้งหน่วงเวลาได้มือเปิดประตูภายนอกแบบโครเมียมอินทีเรียภายในห้องโดยสารภายในห้องโดยสารโทนสีดำเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสีดำพวงมาลัยหุ้มด้วยหนังหัวเกียร์หุ้มด้วยหนัง งอวัสดุตกแต่งแผงประตูสีดำเงา Piano Black สีเงินระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ ช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังที่บังแดดพร้อมไฟส่องสว่างชุดมาตรวัดเรืองแสงออฟเทรนตกแต่งด้วยขอบสีเงินหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่มีดแบบสี ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วพวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทาง ขึ้น ลง เข้า ออกไฟอ่านแผนที่ด้านหน้าช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี ด้านหน้ากระจกหน้าต่างไฟฟ้าขึ้น ลงอัตโนมัติ สี่ บานพร้อมระบบป้องกันการหนีบริษัทระบบกุญแจ Smart Keyless Entry ปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ Push Start Button ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control ระบบเบรกมือไฟฟ้า อี พี บี ระบบ Auto Brake Hold Seating เบาะนั่งเบาะนั่งคนขับปรับด้วยไฟฟ้า เบาะนั่งคนขับปรับด้านหลังไฟฟ้า Lumbar Support เบาะนั่งผู้โดยสารตอนหน้าปรับด้วยมือเบาะนั่งด้านหลังแยกพับอิสระ หกสิบ สี่สิบ ที่วางงอแขนตรงกลางเบาะนั่งด้านหลังช่องเก็บเอกสารด้านหลังเบาะนั่งผู้โดยสารตอนหน้า Entertainment ระบบความบันเทิงหน้าจอเครื่องเสียงระบบสัมผัสทัชสกรีนขนาด แปด นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto ช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี ระบบเชื่อมต่อไร้สายบลูทูธ สวิตช์ควบคุมเครือ อองเสียงที่พวงมาลัยลำโพง หก ตำแหน่งช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี ในกล่องเก็บของคอนโซลกลางที่ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย Wireless Charge Safety ระบบความปลอดภัย ระบบเบรกป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบเสริมแรงเบรก บี เอ ระบบควบคุมการทรงตัว อี เอส ซี ระบบป้องกันการลื่นไถล ที อาร์ ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอ ซี ระบบไฟฉุกเฉินเมื่อเบรกกระทันหัน อี เอส เอส ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง บี เอส เอ็ม ระบบช่วยเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอยหลัง ซี ที เอ ถุงลมนิรภัย เจ็ด ตำแหน่งคู่หน้า สอง ตำแหน่งด้านข้าง สอง ตำแหน่ง ม่านนิรภัย สอง ตำแหน่งหัวเข่าคนขับ หนึ่ง ตำแหน่งกล้องมองภาพขณะถอยจอดเซ็นเซอร์กะระยะช่วยจอดด้านหลังระบบกุญแจ ไอ เอ็ม เอ็ม โอ บี ไอ แอล ไอ แซด อี อาร์ Engine เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตร เครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบรหัส สอง ซี อาร์ เอฟ บี ขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตร หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ซีซี Dual วี วี ที ไอ กระบอกสูบ X ระยะช่วงชัก แปดสิบจุดห้า x แปดสิบแปดจุดสาม มิลลิเมตร อัตราส่วนกำลังอัด สิบจุดศูนย์ หนึ่ง กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้าที่ หกพัน รอบนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นิวตันเมตร ที่ สี่พัน รอบนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Super ซี วี ที ไอ ทำงานคู่กับระบบ จี เอ ไอ Shift Control พร้อม Sequential Shift Mode ล็อกอัตราทด เจ็ด จังหวะขับเคลื่อนล้อหน้า